สวัสดีค่ะอันดาค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกแก้วค่ะ
เอ อ่ะเป็นสกู๊ปวันนี้เกี่ยวกับฤดูฝนเนาะระหว่างฤดูฝนกับฤดูร้อนเราชอบฤดูอะไร
ว้า ชอบฤดูรักค่ะ
ว้าย
ฤดูที่มีเธอค่ะ
วาย
ว้ายยังไงอ่ะ
ก็ฤดูไหนก็ได้ค่ะขอแค่มีเธออยู่ข้างๆก็พอ
ค่ะ
เธอคือใครอะคะ
ว่าแล้วว่าต้องถามคำถามนี้
เธอเธอเธอ
เธอคือใครอะ
เธอก็คือคนที่ทุกคนก็รู้ว่าใครค่ะ
ว้ายอ่ะโอเคถ้าออกมาข้างนอกแล้วฝนตกแบบกระทันหันอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วถ้าแบบตัวเองไม่มีร่มจะทำยังไงไม่ให้อีกคนนึงเปียกเปียก
ค่ะ
เปียก
อุ๊ยแล้วเราเข้าร่มกันได้ไหมคะ
เราชวนกันไปเข้าร่มได้ไหมคะ
คือวิ่งฝ่าฝนอย่างนี้มันก็เปียกทั้งคู่ไง
<laughs>
อ๋
ทั้งทีไง
อ่าเราก็เอาถอดเสื้อมาคลุมให้
อ
เอ
ฮะ
อเกาหลี
อ้าวเรามีเสื้อสองชั้น
เกาหลีเกาใจ
แต่ก็เปียกอยู่ดีนะ
ก็เปลี่ยนนิดหน่อย
ก็ไม่ให้อีกคนนึงเปียกไงไม่ให้อีกคนนึงเปียกเอามาคุมให้
แต่ก็อร่อยดี
หนูว่ามัน
อย่างนี้ไง
แปลกๆนิดนึงโทษที
แปลกๆนิดนึงนะคะ
อ่ะลูกแก้วล่ะลูกแก้วมีไหมมีวิธีไหม
ก็ อืม น่าจะให้เขามาซุกอยู่ข้างในอะค่ะ
นี่
คืนนี้แปลกว่ะ <laughs> จะเดินยังไงถามจริง
ก็อยู่ข้างในนั่นแหละอยู่เหมือนที่เธออยู่ข้างในใจอ่า ตอนนี้พี่ก็คือ
งงจะ
<laughs> ไม่เคยเจอ
อ่ะแล้วถ้าแบบออกมาข้างนอกฝนตกรถติดเรามีวิธีแก้เบื่อกันยังไงถ้าแบบอยู่ในรถสองคนเลย
คุย โอ้ยแค่อยู่ด้วยกันก็ไม่เบื่อแล้วอะค่ะ
จริงๆหนูว่าไม่เบื่อค่ะ
ไปไงต่อพี่ไปไงต่อ
คืออยู่ได้ตลอดทั้งวันคือจะติดต่ออีก3 วันก็ได้
อื
เจอรถติดต่ออีก3
ม
วันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เออ
โหดมาก
ไม่ไปไหนเลยเออแล้วไม่แบบไม่มีกิจกรรมอะไรทำด้วยกันเลยเหรอแบบถ่ายรูปฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ย
นั่งมองหน้ากันแล้วกันค่ะ
อุ้ย
โอ้ย
ฟังเพลงไปด้วยมองหน้ากันไปเออ
รถติดอะเนาะ รถติดด้วยมันขับรถไม่ได้อย่างเงี้ย
ก็จะมองหน้าไป3
ใช่
วันค่ะ
เออ อ่ะแล้วถ้ามีเวลาหนึ่งวันแบบวันว่างๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฝนตกเราไม่อยากออกไปข้างนอก นอนอยู่ด้วยกันที่ห้อง จะมีกิจกรรมอะไรทำด้วยกัน
คือแต่พี่สโคปมาแล้วว่านอนอยู่ด้วยกันที่ห้องเหรอคะ
อ่ะหมายถึงว่าอยู่ในห้องอะอยู่ในห้องด้วยกันอะไรอย่าง
อ๋อ
จบ
งี้เออแบบมันจะมีกิจกรรมอะไรทำแบบไม่ให้เบื่อ
อุ๊ย จริงๆก็มีหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าบอร์ดเกมดูซีรีส์พี่วาคารักหนูได้ไหมอย่าง
ใช่ค่ะ ดูหนัง
เออ
นี้พี่ชาอะไรอย่างนั้น
เออ
ร้องเพลงฟังเพลงทำอาหาร
ทำ ทำกับข้าวอุ้ยเยอะมากค่ะวาดรูปอย่างนี้
อ่าฮะ เออก็คือชอบทั้งคู่เลยไหมคะวาดรูป
สบายค่ะ ชอบ
หรือยังไง
ชอบทำด้วยกันแล้วกันค่ะ
นะคะ ทำอะไรคะ
อ่ะมาพูดถึงกับข้าวแล้วถ้าแบบจะให้แบบ
เฮ้ยแต่ว่าวาดรูป
งงส่งเร็วเกิน
อ่ะ เออพูดถึงทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ทำกับข้าว
ค่ะ
ถ้าจะให้ทำแบบ create เมนูฝนตกแบบฝนตกจะอยากแบบทำอะไร อันดาอยากทำอะไรให้ลูกแก้วทานลูกแก้วอยากทำอะไรให้อันดาทาน
อืม สเต็กแล้วกันค่ะเพราะว่าเธอคือสเต็ก
ก็คือเนื้ออย่างเงี้ยเนาะ ขอโทษขอโทษขอโทษ
แต่เนื้อก็ได้ค่ะเป็นเนื้อคงเนื้อคู่
โอ้ฉันก็ชงให้ไปอีก
อืม
คืองง
<laughs>
เออ
คืออะไรก็ได้หมดค่ะก็ create ถ้าเขาอยากกินอะไรก็แบบ add มาเรื่อย
อ่ะอันดาล่ะ
เออ ก็อาจจะเป็นเนื้อค่ะเพราะถ้าเป็นผักมันขมกินผมดีกว่าค่ะ เอ้ยไม่เคยเห็นน้องมุกเนี่ย คือเห็นมาจากในเน็ตค่ะขอโทษนะคะมันไม่ขำแล้วค่ะ
อ่ะสุดท้ายให้ฝากผลงานแล้วก็ให้ฝากแบบเหมือนช่วงนี้ฝนตกให้แฟนๆดูแลตัวเอง
ค่ะ
ๆค่ะ
ก็ฝากผลงานกันฝากซีรีส์เรื่องเพียงชลาลัยหรือว่า
อืม
Sunset X Vibe นะคะ on air วันที่เอ้ยวันเสาร์ <laughs> ทุกวันเสาร์นะคะที่
ช่องวัน 31
ช่องวัน31 เวลา สี่ทุ่ม 15 นาทีนะคะแบบ uncut
แล้วก็ในแอป iQIYI ค่ะ
แล้วก็เราก็จะมีคอนเสิร์ตเร็วๆนี้วันที่ 17 นะคะก็มาเจอกันได้
อืม
ส่วนหน้าฝนเนี่ย
ก็
ต้อง take care ดูแลตัวเองพกร่ม
อืม อือหือ
แล้วก็อย่าตากฝนห้ามป่วยนะคะทุกคน
กินน้ำไปเยอะค่ะกินผลไม้กินวิตามินกินครบห้าหมู่นะคะแล้ว
ใช่ นอนพัก
แข็งแรงปลอดภัยแล้วก็ส่วนเรื่องทางใจเนี่ยก็คือเราจะอยู่ข้างๆเป็นแฟนทุกคนเสมอ
เดี๋ยวเราดูแลใจให้เองค่ะ
เออ
อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะห้ามป่วยเด็ดขาด
ห้ามนะ
กินข้าวเยอะ
อัมอัม